สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม6ล้อจันทบุรีนะครับ คลิปนี้ก็พามาชมรถ6ล้อใหญ่นะครับ6ล้อใหญ่มาเอาดินนะฮะ เอาถอยมาเจ้า500วิกเตอร์นะครับ ดูฟังเสียงเทอร์โบนะครับท่านผู้ชม เสียงเพาะสนอหูมาก <laughs> โอ้ยเหยียบหิน อ๋อ กี่แรกนะครับ ก็อยู่กับรถขุดเจ้าตลาดนะครับ รถขุดที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับ สำหรับ Kobelco sk200 รุ่น 10 นะครับ หรือว่าเจ้ามักเทนนะฮะ นี่นะฮะ ขี่หลังสบายเลยนะครับท่านผู้ชม ตักแบบนี้ก็สบายนะฮะค่อนข้างที่จะไม่เมื่อยแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับเต็มเร็ว นะฮะจัดเต็มอุ้มนะครับ ดินลักษณะแบบนี้ก็จะเต็มช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่าเป็นดินที่ร่วนนะครับดินไม่เป็นก้อนนะฮะ ใส่ไปก็หายใส่ไปก็หายนะฮะ ดินก็ค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะครับ ก็เป็นงานปรับพื้นที่นะครับ ยกเป็นโคกทุเรียนนะครับปลูกทุเรียนนะครับ โอ้ลมแรงนะครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เสียงอาจจะมีลมมาแทรกหน่อย เอา อีตักเนี่ย5แล้วมั้ง เอาออกตัวนะครับเจ้าวิกเตอร์500นะฮะ เสียอูเสียอู เบิ้ลตับสัตว์ระเบิดนะฮะ <laughs> ปิดแต่ทักทายหน่อยฮะ FG8J นะฮะยูโร3เครื่อง240แรงม้านะครับ ช่วงล่างก็เป็นเสื้อเข้าข้างกับ10น็อตแล้วเนาะตัวนี้ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับดุดัน เอา มาชมอีกคันนึงนะครับตัวนี้เป็น ฮีโน่เหมือนกันนะครับแต่เป็นตัว ฮีโน่500 Dominator นะฮะเป็นตัวใหม่นะฮะ แหมดูท่อนะครับแหมมานั่งฝั่งนี้นี่ไม่เห็นท่อเลย ท่อเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ4ท่อนะฮะ รูปทรงก็น่าใช้นะครับตัวนี้เป็นรถห้างนะครับท่านผู้ชม เป็นรถศูนย์นะครับ สังเกตง่ายๆก็กระบะนะฮะมีการรับประกัน2 ปีนะฮะ เอา บุงกีแรกนะฮะ คนขับได้ฝีมือนะ วางดินแบบนิ่มมากเลย ลมจะแรงไปไหนเนี่ย ไม่ตายเถอะท่านผู้ชม เอามาชมมุมนี้กันบ้างนะครับแหมจะได้เห็นท่อเมาก๋วยเตี๋ยวนะฮะ เสียงเทอร์โบอันเร้าใจนะครับ โอ้ ยอด อ่ะ อีกคันนะครับเจ้ายักษ์เขียว ดูท่อซะก่อนนะครับเป็นท่อหัวลากนะฮะ สวยสดงดงามนะฮะสีสันก็ ตัวนี้เป็นกระบะทองเรือนะครับท่านผู้ชม สมัยก่อนเนี่ยเขาเคยประจำการ อยู่ ในเมืองหลวงนะครับ <laughs> เป็นรถหลวงนะรถวิ่งขยะ เขาเรียกว่าปลดประจำการนะฮะ เอ้าบุกี้แรกนะครับ ดูท่อผมชอบมากเลย อยู่กับรถขุดเจ้าตลาดนะครับ เจ้าตลาดที่มาสร้างชื่อสร้างแบรนด์ ในเมืองไทยอันยาวนานนะครับ ซึ่งไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะฮะ <laughs> ก็สำหรับเจ้ามักเทนนะครับใช้เครื่องยนต์ฮีโน่นะ J05E-TG นะครับ นี่แรงม้าอยู่ที่153แรงม้านะครับ114 kW นะครับ ใช้ปั๊มคาวาซากิ K5V นะครับ ตัวนี้น้ำหนักปฏิบัติงานอยู่ที่21ตันถ้วนนะครับ ขนาดบุงกีก็ 0.93 นะครับ บูมอาร์มเสริม3แฉกนะฮะหรือว่าเสริมเล็กดามแข็งอย่างดีนะครับ ตัวนี้มีกล้องแก้วนะฮะมีกล้องหลังนะครับมีตัวดูดน้ำมันแบบ auto นะครับมีตัวสับ control นะครับ ส่วนช่วงล่างก็ใช้ roller 7ลูก carrier 2ลูกนะครับใบแท็ก80เซนนะครับ เอา เต็มนะฮะเจ้ายักษ์เขียว โอ้ออกตัวได้นะครับท่านผู้ชม โอ้สวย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  เป็นงานปรับที่นะฮะปลูกทุเรียนนะครับท่านผู้ชมครับ รถมา <laughs> ให้รอไปก่อนถ่ายรถแป๊บหนึ่ง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพอดีรถขาดตอนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ